สวัสดีครับตอนนี้สิ่งที่เสื้อผ้าพี่น้องเอามาบริจาคให้ตอนนี้คือถึงที่ใหม่แล้วครับพอดีนะเดี๋ยวจะให้อาจารย์โคเขาจักแจงอีกทีหนึ่งนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบริจาคนะครับเดี๋ยวเป้าหมายยังไงต่อไปเราจะบอกให้ เอาเวาพูตาเกิดเลยดอกพู้แวเชื่อขอเชบุเชกายาหล่ลืกลยเชือเลยมีจิมมือหับโกลาเลยพืดอกพืดอกแวตอันนี้เหลือทาชอาีเอาเหวตาดือตายาคาเนี่ยรกมือตราโกอ่าอัดจักการนี่เพื่อดอกที่ดอกเอากลมาเกลนนี่เพื่อที่ยวเนาะตะรากโกครับดูดมันเอาแววที่เราใส่ในผู้ในสนาดมาเ اوے با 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 کنے تا کتا کنے لو نل مہا کنے کنے یم یو ویو ویو لی مو لی نو اول نی کی سائی نی دنیہ اگا تے کریا اے بڑا سٹڈی کردا اے تے منج کنے تا کتا کنے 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 تا لو ไอ้เจ้าโบผมกี้จิวเมกี้เอาแต่ดูละอะไรจะอะไรนี่เอาละโอปนันเนี่ยราสุขะคาตาปุอาเมตลเลตอว่าปุ๊บมาสัตว์นักเองเนเ่ยอว่าเคเลวะแต่ต้อกันเองละประมาณว่าโอปนันว่าจะต้องชี้ราเมมิจัตเชี้จักรพรรดิ์บูดชิบเลตกระเลเฮตอนนั้นตัวที่ได้คะแนนได้เว้ยดูการลักกิลีกันด้วยสุขอนักกันด้วยเคยว่าดะแสดงธรรมะ าเจอราคาทีก็มอะมันเลกเดนนาะำเลยล่ะเอ่อมจะไป็อ่ิโซตราโกแตเนเนาะนาเกย์เย่ิซาชูหรออันนี้แต่เอซ่ลืน่าจอยเอซม่รพนแต่ซีนี่ยนนะตเตนเจเนาะนเกย์จะเล่าอเนกันแล้วเลยปืเวลเลเอาไวบ้าดดบ้าหนาเนาะ่กล อ่าที่ศรัทธามิโอ้จ่าแหละจ่าเราเนี่ยติดต่อเรอยู่เฟซนี้เนาะเลยจะเบิดโทรโอนในเจรอบ้านบ่าวหลอกคันนี้เยอะเก็บวิโสเว็บปะหูรอนครเนี่ยมาพาจีลีนะเกจิตนี้ดูบะวิดีโอว่าจิตมาว่ายายบรทําร้อนเนี่ยแกหลักฐานเราตะมีเนาะอยู่เตอยู่เด้อปากย่อส่งเลยสายแหละวิชาจูเราเนาะแต่ละแค่หลักข้อจ่อนี่ ตับลืดหรอเนาะตาเกยตับลืดเหรอพี่โด่งเลยประสานนี่ประสาหนเนาะตับลืดหรอถ้าเดื่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอมาสปอร์ได้เดี๋ยวมีมีมีมครับวัสดีครับ